เงินหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทที่รัฐบาลให้ใช้ ถ้าหากวันนี้ใช้ไม่หมด ใช้ทบต่อพรุ่งนี้ได้หรือไม่ คลิปนี้ตอบชัดครับ คุณผู้ชมครับ การใช้เงินคนละครึ่งเนี่ย แต่ละบาทที่คุณจ่ายไปนะครับ หรือแต่ละอย่างที่คุณจ่ายไป จะต้องใช้เงินคุณกับเงินรัฐผสมกัน ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคุณจะซื้อของ สองร้อย บาท นั่นหมายความว่าคุณต้องใช้เงินคุณ หนึ่งร้อย บาท และเงินรัฐ หนึ่งร้อย บาท ซึ่งรัฐบาลนะครับจะให้คุณใช้เงินของภาครัฐไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน แต่ในกรณีที่คุณใช้เงินของภาครัฐไม่ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อวัน จะโดนหักคืนในวันนั้นหรือไม่ ไม่โดนนะครับ เงินมันก็จะไปทบกับก้อนรวม สมมุติว่าวันนี้คุณมียอดเงินจากคนละครึ่งเต็มๆเนี่ย หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ ที่รัฐบาลให้มางวดแรก และวันนี้ รัฐให้คุณใช้ หนึ่งร้อยห้าสิบ แต่คุณใช้ไม่หมด คุณใช้ไปร้อยหนึ่งของภาครัฐ เหลืออีก ห้าสิบ บาท มันก็จะทบไว้กับยอดรวม แต่ถ้าถามว่าเอาเงิน ห้าสิบ บาทที่เหลือวันนี้ไปใช้กับพรุ่งนี้ได้ไหม ภาครัฐให้ หนึ่งร้อยห้าสิบ พรุ่งนี้กับวันนี้ที่เหลือ ห้าสิบ รวมกันเป็น สองร้อย ไม่ได้ ใช้ได้มากสุดแค่ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้น ส่วนที่เหลือจะทบกับยอดรวมเพื่อที่จะใช้ต่อไปในอนาคตนั่นเองนะครับ ดังนั้นแล้วคุณผู้ชมท่านใดที่คิดว่า เอ๊ะ วันนี้ฉันเหลือตังจากภาครัฐนะ ห้าสิบ บาท แล้วพรุ่งนี้ภาครัฐให้อีก หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมกันเป็น สองร้อย ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดมีคำถามเกี่ยวกับโครงการคนละครึ่งนะครับ ก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้ สตางค์จะนำคำถามของคุณมาบอกคุณเหมือนในคลิปนี้เลย แล้วถ้าคุณไม่อยากตกข่าว ไม่อยากพลาดข่าวการเงินของรัฐ อย่าลืมกดติดตามช่อง SATANG MEDIA และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวสารด้วยนะครับ
ทุกวันเสาร์ครับสตางค์ได้มีการเปิดไลฟ์สดโทรถามตอบนะครับใครที่มีคำถามเกี่ยวกับโครงการสวัสดิการแห่งรัฐบาลก็สามารถโทรมาถามได้ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีใครมีคำถามอะไรเจอกันวันเสาร์นี้ครับ